สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่ซื้อมาจากร้านสิบบาทที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ เซ็นทรัลสาขาชลบุรี มีสกุชชี่ด้วยนี่เป็นอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าก็สิบบาทนะ อันนี้ใบใหญ่ ใหญ่มาก แล้วก็ ข้างในก็จะมีตะข่ายด้วยนะ สีเหลือง สวยจังเบย สีเหลืองนะใบใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปก็จะเป็นสกุชชี่นะ อันนี้เป็นโดนัท สิบบาทเองนะ จะแกะกันเลย แกะกันเลย มีหลายแบบมากเลยนะคะ สาขาชลบุรีชั้น จี นะคะ ใครสนใจก็ไปซื้อได้เนาะ
เรารีบร้อนเกินไป เราเข้าใกล้มากไป
สโลนะคะ กลิ่นหอมอยู่นะ นะ อ่ะ หมดละ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปนะ จะเป็นปังแผ่นสีชมพูนี่น่ารักมากเลยนะ เป็นอย่างเงี้ย สโลด้วยนะ อืม แกะกันเลย แกะกันเลย ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะคะ นะ นี่ เหนียวนิดนึงเนาะ สีชมพูเข้ม น่าเรียกว่าชมพูสวยในกล้องอะแต่ ชมพูมันเป็นชมพูเข้มนะคะ อืม นะ น่ารักมากๆเลย โอเค มีสามอย่าง มีสามอย่างนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย